ไปงานงานอย่างเคยเอางานอย่างไรงานบุ๋สังกทานงานบุมสังะทานอยู่เพื่อนป้าของอลิเนาทุกคนเนาะพออลิศเพื่อนโทรมาทีแรกนะกะว่าว่าสิบรได้ไปเนาะอันตอนนี้มันก็ประมานสามสี่โมงเลยปะสี่โมงเลยว่าสิบรได้ไปเพราะมันค่ำแล้วแต่ว่าสเพื่อนโทรมาโทรมาให้ไปอีกมืนปะโทรมานำนึว่าให้ไปสวัสดีเราก็เลยเออไปก็ไป เงาทีแรกเพคนก็ส่วนพ่อกับแม่อะไรเนาะส่วนพ่อกับแม่จ้าพ่อกับแม่น้าค่าแขกแล้วก็โอ้ยงานหลายทุกคนเราบริกินข้าวอยู่เฮือนเลยนะนี่กะขนาดบ้านเมื่อไหร่จะเศ้าแม่ขนาดบ้านแบบบ้านขนาดบ้านตรงเห็นเอาทุกคนนอนมานมอบกระเซ้าให้พ่อกับแม่เหมือนนี่ฮะแต่เจ้าเซ้าตีกระทันได้เห็นอย่างซ้ำแล้วก็วางสวยก็วางแรงนี่กะผาไปเฮือนเนาะไปเฮือนสวนเลยกะได้ยันถวายอาหารเนาะแม่เท่ารำกับแม่บึ้งกะได้ยันเห็ด สังกทานพระเข้าอยู่เพื่อนเนาะเพื่อนก็นเลยค่าแล้วก็ไดไปเพื่อนก็นเลยมอมไม่ฮาไปแทนได้ไปแทนอีกแล้ว <c> ก <oughs> ินแทนอีกเลย <c oughs> อ่ะทุกคนเดี๋ยวฮาสี่ไปไทยบรรยากาศอยู่เพื่อนเอ้ยต่อยเด้อให้ใหทุกคนไดเบิ่งเนาะตอนนี้เพื่อนกำลัเเงเฮ<ร>็ดเพื่อนไม่แล้วแล้วก็อะไรเพื่อนเรางามเพื่อนเราปู้โคตรงามเลยทุกคนเนาะเพื่อนเพื<ๆ>่อนหลูเลยรับเซโนโน,นะทุกคนเนาะเจเซโนเดี๋ยวฮาสีพาไปเบิ่งบรรยากาศนะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นจังใดเนาะเขาก็ยัง่เห็น คนหลายปตอนทมาข้าหน้าบ้านเาหลังบ้านโอ้คนก็หลายเนาะหน้าบ้านเาหลังบ้านบราษัทนนี่ยเขาได้เอ้ามีไปนําคือเก้าเพราะว่าบได้ปะไว้น้ำไถ่เนาะแม่ตาเรากะคาเคกเนาะแม่เป็นีก็เลยได้ปุ๊บกันไปเนาะไปทั้งสามพ่อไม่รู้นี่แหละค้าหรือบุคคาบได้ปะอย่างเดียวแม่ข้าหรือบุคาเขากับบริปะเนาะโอเคเนาะทุกคนเจอกันยูสเซโนเด้อโอ้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ฮอสเซโนแล้ว เซโนเซใจเสียงตังานเดยเสียงตู้นี่กระนัเลยเอาโอเคพื้นหม่ไ้รูกปอะอ้เอาอย่างโอเคเราจ๊อาไปงานนะทุกคนอะเรจะแห่นนมาเครื่องไฮลูเน่ะอ้าขผมเลียดไปมีใครแน่เขามีนมีเป็นตัประกันผมรู้ว่าถาดกโอ้โหละบอสหลานเด้ไเจะภาพจอรถตัน อยแข็งเมื่อเลยจนรถตัดแขีงไปขทางก็ทุกคนพอยานเนอะ่หัวเลยหรือเป่าใส่อด้วยะเต็ตละฮฮะาะเ่ะ

คนไปบอกเขากินเขาก็โลคานาัน <arrivé> yeah. uh, ่ะสบายดีเด้อจะภาเด้อฮะผักไทยทักทายสบายดีเด้อนึกตาติดเนาเสียงอือถึงนิดหนึ่งเด้อ พากันเปียกล้วพากันเปียกแล้วไปแะว่ากระชให้อีก3มือ4มืออนุโลมช้าก่อนเลยไปออกไปไนบอลได้ทีบ เลือกูกดูไปไปไปก่อน อันนี <sociedad> ้คือบรรยากาศในเฮืเงินนะทุกคนเนาะนเลิศในเฮืเนเนาะมองอะไรลูกจิก้่ทงานทำอะไรลูกคนเกียดไาทุกคนเบิเเคาน์เตอร์เฮ้ยอลังการงานสั่ง พอจะเคาน์เตอร์นี่ก็ใิ้ได้เงินลังหนึ่งแล้วทุกคนเนาะเงินเงินอ่ะวิล่าไ่น้อยๆลังหนึ่งอาจีอาจีเซ็ตเซ็ตแตกเฮ้ยไม่ขอไปนอกเลยมันไมเงินเดี๋ยวเอาให้ร้านเนี่ยซื้อมา่งไหมอ่ะ มับ ต่อกับมารันมนุษย์เนาะตอนนี้เฮาก็รับฟ ເງິນນະໄປ પાર્ટી ຢູ່ບັງເດນາແມ່ນຄັນກງມືນີ້ກັນເນັກ ก็ได้มานั่งผ่าอยู่ในฐานของไอต้อยั่นนะทุกคนเนาะพออยู่น้องนะเขากินเบียร์แล้วก็เสียงรู้มันจะดังขนาดเขาอยู่ในใยนยังดังแล้วเขาก็เปียกไปพ่นนะ้ำนเเะเอาแค่นี่แต่เอาไปถึงนนะพ่นเนาะพอเอา่าอุ้มามีเขาก็เลยพูดเนานะวันนี้เขาก็ได้เข้ามานั่งผ่าอยในในู่ในน,นี่เดี๋ยวสีปิดกองหลังให้เบิงบรรยากาศน,น,น,นะทุกคนเนาะได้มีหน้าที่มาเอาหลานทั้งเอาทั้งดูกัทั้งหลานเนาะ

พาก,กันเลน่นอะไรเนาะวันนี้เนาะไหวตีคขับรถหรือให้เมียครับเออจังใดก็ได้หอมของเวเองแหละป้าเปียกเลยนี่พมงหลานเปียกเลยนี่พี่ <c oughs> ยังหอมแต่ว่าเปียก ฝากเรียนผลลับกันกรเนเนาเออเอ้าไปเมื่อกระเดินทางปลอดภัยชิเมื่อคือกันอะไรกันชิเมื่อเลยนอนนี่เมื่อไรเน่เมื่อเองเมื่อเมื่อเมื่อสารวัตรนอนทุกคนเนาะเอ้าชิเมื่อสารวัตรเมื่อลินนาแมร์ในสั้นอ๋อแม่ละปีใหม่เนาะเมื่อหลังปีแม่แล้วก็เัข้าก็ชิมเมื่องหลังหลังจาก รังปีใหม่นะฮะก็ใช่มาดหลังตีนแม่ลั่นเนาะเออฟังเรื่องในคลิปนี้เด้อหลักฐานมันโอ้ยเนาะก็บรรลักฐานเนาะแต่ว่าเขาเขาต่างใจกันเนาะแม่ฮะเขาตัางใจแล้วแม่ผู้ที่ซองดิซังแม่ผู้ทีซองเนาะแม่ย่าดิซ่ะเห็นอย่างหน้าขุ่นแม่ย่าดิซ่ะเออไม่เท่าเนาะแม่ย่าเธอเธอเธอทีมันจะเปรี้ยวสันพูดเถียนเลยนะ เบียงเวลาพรมลานเนี่ยโอเคพักไยก่อนละยัางยั่งยั่งยั่งตอนนี้เราได้พากันเกี่ยมซิเมือแล้วน้องฝนไรับปัสสาวะนอนปัสสาวะสละกินหัวกันเมือแล้วไปไป เขาเมื่อวแล้วที่จก uh ่ง้เป็นคลเจ่เลยไม่เอาคนลเจ้าเอไป้คละเจนนะชื่อไมคลเจน่ขาวถยันกลวน่อ๊ยเออยู่คนสไอยู่เมยอยู่เมนเตอร์อยากอยบอกให้ทุกคนผู้ว้นะว่าอ้ามันมันเหมือนคนรกัน่าค่า่าฮ่า มอนแบบเบี้ยอะมอนแบบเบี้ยมนแบบเรากินอ่เ้า่ะมนแบบเบี้ยมนแบบเรากินแล้วเ้า่ะอ้ยกินเลยอ่าไม่ตีฟังไงบ้กรออันนี้มันเป็นคำว่าที่หยอกหยอกอันเนี้ยาษาคมของอันโซเชียลเนาะเด้เดย่ริงมาเบิ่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 ง่อยเนเมันมีเจ๊ก พูตาคอลลาเจนโรสลอร์มาเฟอร์ลี่เอด้โอเคตัดลงให้อ้ายเด้อขอแต่คำเดียวนี่ตัดลงตัดลงอย่าลืมอย่าลืมตัดลงตัดลงให้อ้ายขอทำหน้าจังหวะอยงามาคอยใจน้องดอกไปตัดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราขับไปเบิ่งคืนไปเบิ่งคลิปตัวเองคืนเออเบิ่งคลิปเจ้าของโอ้ยเปียกตัดลงไหนอ่าไปกันหอมอ๋อจ้าจ้า พร้อม้วสนเพื่อเลยไปเออป่ะเออเอาไปเอออุ้ยเตรียมมเตรียมมือตัดเด้อเอาเสียงขากกระเปิดขากระท่ายกินนี้ไปนี่้ะทุกคนยนื่งลานนะ หนาวเนเจ้าด้อยู่ đây หนาวได้รถนายเนี่เนาะล้างแหละล้างแหละเอออยู่บนไหนเลยนายคะอืมคุณเหลือแต่รถคนสองคนสองคันเไปเลยเอาบอลนี้นี่บอลนี่ว่าได้ว่าได ฮ่าฉีมานนมกันเีเนาะปัดลังปีใหม่เนาะฮ่าสีไปหลังตีนแม่ตานะอยู่สีเป็นหลังตีนแม่ตานะครับเอ้ยม่ต้อว่า่ไลืมเจ้าฮันว่าก้อนนะะไเหุอยู่แล้วเออขบว่าดอกหน้ากันลูเลูกเหลากันไปกักันไปกนไปกนกันไกันกานไปกปนไปกนนเกนไกนกันไกนไปกนทปกันกนนไากปกัปันไไป